بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากอาจารย์บารักัตนะครับ ให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความสำคัญของแม่ในอิสลามนะครับ ไม่ใช่แม่อย่างเดียวก็ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับ มีความสำคัญในอิสลามอย่างมากนะครับ เพราะว่าแม่เป็นผู้ที่ทุกคนเกิดมาต้องมีพ่อแม่ เป็นผู้ที่ให้บังเกิด เป็นผู้ที่ดูแลเรานะครับ ดังนั้นในอิสลามเนี่ยจึงให้ความสำคัญกับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่มากนะครับ และแม่พ่อกับแม่เนี่ยถูกกล่าวถูกบัญญัติไว้ในอัลกุรอานและสิ่งใดที่ถูกบัญญัติไว้ในอัลกุรอานเนี่ยสิ่งนั้นมีความสำคัญมากนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อันนิซาอายะที่36ไว้ว่า วะบุดุลลอฮ์วะลาตุชริกูบิฮิชัยอา วะบินวาลิดัยนิอิห์ซานา วะบุดุลลอฮ์ท่านทั้งหลายจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์วะลาตุชริกูบิฮิชัยอาและพวกท่านทั้งหลายจงอย่าทำชิริกอย่าตั้งภาคีใดๆต่ออัลลอฮ์ต่อพระองค์นะครับหลังจากนั้นอัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ว่าวะบินวาลิดัยนิอิห์ซานาและจงทำดีต่อพ่อแม่นะครับทำความดีต่อพ่อแม่ดังนั้นอัลลอฮ์ให้ความสำคัญกับพ่อแม่หลังจากที่อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงพระองค์นะครับห้ามตั้งภาคีใดๆกับพระองค์และอัลลอฮ์ให้ทำความดีต่อพ่อแม่แสดงว่าอัลลอฮ์นี่ให้ความสำคัญกับผู้ที่เป็นพ่อแม่รองลงมาจากพระองค์เลยนะครับและอีกอายะหนึ่งนะครับในซูเราะห์อัลอิสเราะห์อายะที่23 24อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ว่านะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะกอฎอร็อบบุกะอัลลาตะอ์บุดูอิลลาอียะฮ์วะบินวาลิดัยนิอิห์ซานะนะครับอัลลอฮ์ได้สั่งนะครับว่าอย่าได้อิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นนะอย่าได้มีภาคีกับพระองค์เว้นเสียแต่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เท่านั้นนะและให้ทำความดีวะบินวาลิดัยนิอิห์ซานะเหมือนกับอายะห์ข้างต้นให้ทำความดีต่อพ่อแม่ท่านทั้งสองนะครับแล้วอายะห์ก็ได้กล่าวต่ออีกว่าอิมายะบรุกอนนะอินดะกัลกิบรออะฮัดุฮุมาเอากิลาฮุมาและเมื่อท่านทั้งสองหนึ่งในท่านทั้งสองหรือท่านทั้งสองได้บรรลุสู่วัยชรานะฟะลาตะกุลละฮูมาอุฟฟิลนะครับพวกท่านจงอย่าได้พูดกับท่านทั้งสองด้วยกับคำว่าอุฟนะคำว่าอุฟเนี่ยก็คือเป็นคำอุทานออกมาเบาๆเช่น อืออื้ออะไรพวกเนี้ยนะครับแค่นี้นะครับเป็นคำแค่นี้อัลลอฮ์ห้ามแล้วนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าเราเห็น ในสังคมเราเนี่ยยิ่งกว่าคำว่าอื้ออีกนะครับนะบางคนเนี่ยถึงกับตบตีพ่อแม่ด่าพ่อแม่ นะทำร้ายพ่อแม่นะครับสังคมมันก็เลยตกต่ำนะสังคมบ้านเราก็สังคมในปัจจุบันเนี่ย มันก็ตกต่ำลงนะครับนี่เป็นสัญญาณหนึ่งของสัญญาวันกิยามะฮ์นะครับ บุคคลใดที่ นะด่าพ่อแม่หรือว่าพูดไม่ดีกับพ่อแม่หรือ พูดคำว่าอุฟเนี่ยแสดงบุคคลนั้นเนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์นะเพราะจะทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ และ ใครที่ทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ยนะเขาก็จะไม่ได้ประสบความสำเร็จในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์หรือว่าหากินไม่ขึ้นด้วยนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ว่านะ มีบุคคลอยู่ประเภทหนึ่งที่อัลลอฮ์จะไม่รอลงโทษในอาคิเราะห์เลยนะจะลงโทษในดุนยาก็คือคนที่เนรคุณต่อพ่อแม่นะครับ คนที่ ตวาดพ่อแม่ลูกที่ตวาดพ่อแม่ด่าพ่อแม่ไม่ให้เกียรติพ่อแม่ชีวิตของเขาก็จะไม่ประสบความสำเร็จทั้งในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ นะมีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์ บิลอุมัรนะครับ ได้รายงานเอาไว้ว่า วะกอดัลลอฮ์ วะริดัลลอฮ์ ริดอนวาลิดัยนะครับ ซะคตัลลอฮ์ฟีซะคตัลวาลิดัย นะ ท่านนบีบอกว่า ความพึงพอใจของอัลลอฮ์นั้นอยู่ที่ความพึงพอใจของพ่อแม่และการความโกรธของอัลลอฮ์นั้นอยู่ที่การโกรธของพ่อแม่ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะ รู้ว่า เวลาไหนที่อัลลอฮ์พอใจเราเราก็ดูที่พ่อแม่ของเราเวลาไหนที่อัลลอฮ์โกรธเราเราก็ดูที่พ่อแม่ของเรานะครับ อัลลอฮ์กล่าวต่อไปอีกว่าวะลาตันฮารฮุมะวะกุลละฮุมะกอลันกะลีมาตันฮารอย่าได้ขู่ตะคอกกับท่านทั้งสองวะกุลละฮุมะกอลันกะลีมาให้พูดกับท่านทั้งสองด้วยกับคำพูดที่อ่อนน้อมนุ่มนวลอ่อนโยนนะครับ ไม่ตะคอกหรือว่าไม่โวยวายหรือไม่ขึ้นเสียงกับพ่อแม่นะครับ และการที่เราปฏิบัติดีต่อพ่อแม่เนี่ยนะ ลูกของเราก็จะปฏิบัติดีต่อเราด้วยลูกจะเป็นเงาตามตัวเราเพราะลูกเห็นเราปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ของเราลูกก็จะปฏิบัติดีตามที่เราปฏิบัติต่อพ่อแม่ของเรานะครับ การสั่งสอนที่ดีที่สุดก็คือไม่ได้เป็นการพูดคือมันคือการกระทำให้เห็นนะครับคือการสอนที่ดีที่สุดนะครับ แล้วอัลลอฮ์ตรัสเอาไว้นะครับในอายะห์อีกอายะห์หนึ่งบอกว่า วะฟิดละฮุมาญะนาฮัซซุลมินัรเราะห์มะฮ์ วะกุรร็อบบิรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอกีรอนะครับ วะฟิดนะครับก็ให้ จงอ่อนน้อมนอบน้อมต่อท่านทั้งสอง นะ ญะนาฮัซซุลมินัรเราะห์มะฮ์ให้ลดปีกลงนะให้ลดปีกลง จากความเมตตาก็คือ ไม่ว่าเราจะยิ่งใหญ่ใหญ่โตขนาดไหนมีบารมีมีอำนาจขนาดไหนเมื่อเราอยู่กับพ่อแม่ก็ให้เราลดปีกลงนอบน้อมถ่อมตนให้เกียรติกับพ่อแม่ของเรานะทุกวันนี้ลูกๆ ตะกับบรต่อพ่อแม่ บางคนเนี่ยอยากได้ของพ่อแม่ไม่ให้นี่ด่าโวยวายเด็กๆบางคนนะ พ่อแม่ทำให้ เหมือนเปรียบเสมือนคนรับใช้นะครับ พ่อแม่ยากจนเด็กๆก็อายเพื่อนๆนะครับแค่เราทำปฏิกิริยาที่ไม่ดีต่อพ่อแม่หรือว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเนี่ยก็เป็นลูกที่ตะกับบรแล้วเป็นลูกที่ อากตัญญูแล้วนะครับ สุดท้ายก็ ฝากให้ นะครับ เรานั้นขอดุอาให้กับพ่อแม่ของเราขออภัยโทษกับพ่อแม่ของเรา เพราะว่าดุอาของลูกที่ซอแล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบรับถึงแม้ว่าแม่ของเราจะเสียชีวิตไปแล้วหรือว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ ดุอาที่เราต้องใช้เป็นประจำอัลลอฮุมะฆฟิรลีวะลิวาลิดัยยะวะรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอกีรอยาอัลลอฮ์ โปรดได้อภัยโทษให้กับตัวฉันพ่อแม่ของฉันนะครับแล้วก็เมตตาท่านทั้งสองเหมือนดังที่ท่านทั้งสองได้เลี้ยงดูตัวฉันในยามเยาว์วัยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์